It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
นักปั่นจากหลายจังหวัดนะครับที่ที่ได้มาร่วม การจัดงานครั้งนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าไม่มีภาคเอกชนนะครับ ไม่มี เรียนของของตำบลห้วยบงหินดาของเรา และพี่น้อง ทางทาง เจ้าที่ตำรวจสภ.หินดาที่ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเป็นงานที่ใหญ่เรามีสื่อมวลชนวันนี้ต้องขอบคุณสื่อมวลชนที่ได้มาร่วม แถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะครับก็ ก็คงจะอีกสักครู่หนึ่งนะครับวันนี้ก็ ผมนั้น อยากจะฝากพวกเราว่า ในวันที่ สิบห้า นะครับมาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันส่วนบางท่านบอกเอ๊ะเสื้อ ทำไมมีแม่มีไม่กี่คนไม่มีกี่ตัวนะครับตอนนี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นเองครับสิ่งที่ได้ก็คงจะเป็นของบริษัท พัฒนาพลังงานลมนะครับก็ได้ไปสี่ห้าตัวนะนะครับสี่ห้าตัวไม่รู้ว่าพิเศษอะไรยังไงนะครับแต่แต่ทราบจากผู้ผู้ไปดำเนินการซื้อแล้ว น่าจะได้ในวันที่สิบครบหมดนะครับ ฝากไว้ครับสำหรับเสื้อเนี่ยยังไงต้องให้ได้ก่อนวันที่สิบ สิบเอ็ดสิบสองเนี่ยสิบสามเนี่ยผมว่ามันมันช้าไปแล้วบางคนก็อยากจะใส่ก่อนนะครับพอหลายคนก็ใส่แล้วไปปั่น เฉพาะที่เมื่อวานนี้ที่หน้าบ้านผมเนี่ยวันนี้นักปั่นที่เข้าไป survey ทางเนี่ยครับ สามสิบกว่าคันแล้วที่ไปสำรวจทางแล้วก็รายงานมาบอกผมว่าเอ่อกำนันครับสิ่งที่ที่เรามองเห็นในภาพรวมที่ ที่ไป survey มาเนี่ยเรามีนักปั่นในตำบลของเราเนี่ยประมาณสักยี่สิบสามสิบท่านนะครับไป survey ทางมาแล้ว ทราบมาว่า ถนนเนี่ยในส่วนของบริเวณของข้างทางเนี่ยครับวิ่งไม่ได้เลยครับ เพราะมันเป็นป่า ดังนั้นผมผมอยากจะฝากอย่างนี้ครับว่า ผู้ที่ดำเนินการตรงนี้นะครับ ไปจ้างเกรดเดอร์ครับเอาเกรดเดอร์มาเลยอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่ามันไม่มีไหลทางเลยนะครับไหลทางไม่มีเลยนะครับให้เกรดเดอร์ไปปรับทางนะครับเพื่อเพื่อเพื่อสวยงาม นะครับ จ้างเขาเนี่ยครับเป็นชั่วโมงชั่วโมงละพันห้าเองนะครับถ้าถ้าอย่างไรเนี่ยผมติดต่อนะครับไม่เป็นไรคือทุกอย่างเราต้องทำให้ให้ให้ประทับใจทำให้ดีนะครับเพื่อที่จะได้เห็นวิวงามๆสวยๆปั่นไป ไปชมของดีปั่นไปชมใบพัดลมไปเห็นแต่ป่านี่มัน มันไม่ประทับใจนะครับเดี๋ยวผมจะจะปรับเกณฑ์ช่วงหน้าอบตเดิมนะครับตั้งแต่ตลาดที่แยกห้วยบงเลยนะครับ ไปจนถึงบริเวณ จุด สุดท้ายนะครับจุดสุดท้ายนะครับที่ที่เราจะปั่นไป ระยะทางนะครับประมาณยี่สิบห้ากิโลไปกับห้าสิบกิโลนะครับหลายคนบอกไม่ไหวไหวไหมไหวครับนะครับเราปั่นไปเรื่อยๆเวลาขากลับแล้วแล้วเวลาขากลับเนี่ยสำคัญอีกเหมือนกันครับขากลับนี่บางคนก็อาจจะแวะบ้างบางคนอาจจะไปเซลฟี่ถ่ายรูปใกล้ๆต้น เราก็คงจะมีเจ้าหน้าที่เรานะครับคอยบอกทางให้เขาด้วยอันนี้สำคัญนะครับหลายคนบอกอยากจะไปดูไอ้ไอ้กังหันใกล้ๆได้ไหมนะครับทางทางบริษัทก็ก็ยินดีนะครับยินดีที่จะให้เราเข้าไปถ่ายรูปนะครับที่ที่ใกล้ๆต้นกังหันด้วยอันนี้ก็ ก็ประชาสัมพันธ์ด้วยว่าเราก็คงจะพร้อมในการชี้แนะชี้นำว่า เออจุดที่เราจะเข้าไปถ่ายมีจุดไหนบ้างนะครับเราก็คงเตรียมไว้นะครับเตรียมไว้อยู่นะครับไอ้ส่วนโมเดลที่ที่สำคัญหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของเรามี เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่ะตอหม้อหรืออะไรเสาเสาที่ที่ที่เราทำไว้นะครับ หลักกิโลนะครับตรงนี้ครับเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยครับเป็นหลักกิโลนะครับหลักกิโลแล้วก็จะมีดอกไม้ต้นไม้เพื่อที่จะไปถ่ายรูปได้นะครับอันนี้สวยครับนะครับไม่รู้จุดจุดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวก็คงจะได้ได้ได้ให้ให้ทางทางเจ้าที่ได้มา พูดคุยพบปะกันนะครับ นะครับวันนี้ บอกได้วันเดียวว่า ดีใจครับที่พวกเรานั้นได้ได้ร่วมไม้ร่วมมือจัดงานนี้ขึ้น ส่วนสองปีที่ผ่านมาเราจัดในภาพของ การประกวดธิดากังหันลมนั้นมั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 นก็คงจะ เดิมๆนะครับแล้วก็คงจะ ไม่อยู่ในเหมาะสมในกาลเทศะช่วงนี้ด้วย ดังนั้นเราจึงทำปั่นจักรยาน ออกกำลังกายนะครับ ในส่วนของการออกกำลังกายเราก็ทำตามนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วโดยท่านนายกประยุทธ์นะครับว่าเพื่อที่จะให้พวกเรานั้นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยอันนี้เราก็ก็ทำสนองนโยบายรัฐบาลด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการจัดงานครั้งนี้นะครับวัตถุประสงค์ของเราชัดเจนครับวัตถุประสงค์ของเรานั้น หลายคนถามว่าจัดงานแล้วเอาเอาเอางบประมาณที่เราได้มาจากการสนับสนุนต่างๆมากมายเนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับ เราบอกได้เลยโดยเฉพาะผมนั้นเป็นประธานจัดงานครั้งนี้เราจะเอาเงินส่วนนี้นะครับไปมอบให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนของตำบลห้วยบงของเรา อย่างที่เรียนได้ครับว่าตอนนี้ตำบลห้วยบงของเรานั้น มีพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ใช้แรงงานเนี่ยเข้ามาอยู่ในตำบลของห้วยบงของเราเนี่ยเป็นเป็นพันๆคนหลายๆบริษัทนะครับที่กำลั จะเข้ามาอีกหลายๆบริษัทนะครับที่จะเข้ามาทำงานในในพื้นที่ตำบลห้วยบงของเรานะครับดังนั้นในเรื่องของสาธารณสุขของเราก็ยังไม่พอยังไม่พอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือก็ดีไม่ว่าเป็นเรื่องของ ต่างๆมากมายนะครับบางทีเบื้องต้นเนี่ยเราไม่อาจช่วยเหลือฉุกเฉินได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เรามองดูแล้วเราไม่สบายใจเราเป็นกังวลใจดังนั้นเราจึง อาจจะได้ส่วนนี้ครับต้องขอบคุณด้วยที่ร่วมสนับสนุนนะครับทุกคนทุกท่านนั้นได้บุญด้วยครับ ทำเพื่อสังคมทำเพื่อมวลชนของตำบลห้วยบงของเราอย่างที่ที่จะได้พี่น้องทราบว่า ผู้ใช้แรงงานเนี่ยครับเข้ามาหลายคนก็บอกว่าเอออนามัยอยู่ไหนอะไรอยู่ไหนอย่างไรนะครับก็ถามผมก็ก็ก็คงจะ ได้บอกชี้แจงว่าตอนนี้เรามีอนามัยอยู่สามอนามัยนะครับเป็นสลัมหนองใหญ่ ทับสมและห้วยบงนะเป็นสลัมใหญ่นะครับดังนั้นก็อยากจะให้พวกเราสบายใจครับว่าในส่วนของการจัดงานครั้งนี้นั้น ในส่วนของเงินสนับสนุนนั้นเราเราเอาไปสาธารณสาธารณกุศลทั้งหมดนะครับส่วนที่เหลือจากนี้เราก็คงจะเป็นเรื่องของการ อาจจะซื้อ ของให้กับผู้ยากไร้นะครับในช่วงนี้ช่วงหนาวจะซื้อผ้าห่มบ้างอะไรบ้างนะครับเป็นสิ่งที่ ที่ทางคณะกรรมการจัดงานนั้นมุ่งหวังไว้นะครับเพื่อที่จะเอานำเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนั้นไปใช้ให้กับสังคมให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมให้มากที่สุดครับดังนั้นวันนี้ ก็คงจะมีเรื่องที่จะชี้แจงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานของเรานั้นมีวัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับว่าเราจะนำรายได้ทั้งหมดนั้นมอบให้กับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนของตำบลห้วยบงของเราและ ซื้อ ผ้าห่มกันหนาวหรืออะไรก็แล้วแต่ให้กับผู้ยากไร้ ของตำบลห้วยบงของเรานะครับ วันนี้ อยากจะเชิญท่านผู้ที่รับผิดชอบในส่วนของการ ดำเนินงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การจราจรก็ดีอะไรก็ดีต่างๆมากมายนะครับจะชี้แจงในส่วนที่ ที่คร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็วันนี้ เราก็จะมาแถลงข่าวร่วมกันนะครับเดี๋ยวเชิญท่านท่านผู้สื่อข่าวครับแล้วก็เชิญท่านท่านนายกท่านตัวแทนของ ของบริษัทต่างๆภาคเอกชนก็ดีภาครัฐก็ดีครับเชิญเชิญเชิญด้านหน้าเลยนะครับ นะ
ครับต้องขอขอบคุณท่านกำนันสมบัติกรีรัตนพงศ์ทองนะครับกำนันตำบลห้วยบงที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการดำเนินการจัดงาน
ครับเชิญ
ครับต่อไปขอเชิญนะครับ
พี่แดง เชิญท่านผอครับเชิญเชิญท่านประธานเลยครับ
ครับ ประชาสัมพันธ์ ให้กับตำบลของเราครับ
นะครับ เรามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเรานั้นมุ่งเน้นในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว ในส่วนของด้านพลังงานทดแทนนะครับโดยเฉพาะพลังงานลมเพื่อที่จะให้ ผู้ที่จะได้มาปั่นจักรยานนั้น ได้เห็นนะครับเป็นทุ่งกังหันลมที่ใหญ่ที่สุดนะครับในเอเชียด้วย ดังนั้น ผมจึงเน้นหนักไปในส่วนของการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ ในส่วนของการท่องเที่ยวนั้นเราจะให้ชุมชนนะครับเป็นแหล่ง เศรษฐกิจ นะครับของชุมชน เราสนับสนุนรายได้สู่ท้องถิ่นให้มีรายได้สูงขึ้นและยั่งยืนนะครับให้มีผลิตภัณฑ์พื้นบ้านสินค้าโอท็อป มีจำหน่าย ให้กับนักท่องเที่ยวที่ที่ได้ผ่านมาชมทุ่งกังหันลมนะครับเพื่อเปิดตลาดสินค้าอาเซียน นะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่ที่ทางตำบลเรานั้นมุ่งหวังที่จะให้ชาว ต่างชาตินะครับได้เข้ามาเห็นว่าความสำคัญของของการใช้พลังงานทดแทนสะอาดนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของที่สอง เราเราเรามีวัตถุประสงค์ชัดเจนก็คือจะได้นำเงินส่วนหนึ่งที่เราได้จัดทำโครงการปั่น ชมของดีเมืองห้วยบงนั้นนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการสนับสนุน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนนะครับ แล้วก็ ทำกิจกรรมอีกหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องของผู้ยากไร้ในเขตตำบลห้วยบงของเรานั้นก็มีมากดังนั้นเราจึง จัดงานนี้เพื่อที่จะนำรายได้ส่วนหนึ่งนะครับไป ซื้อ ผ้าห่มกันหนาวนะครับให้กับผู้ผู้ผู้ยากไร้ของตำบลห้วยบงด้วยนะครับ นะครับในส่วนกิจกรรมในงานนั้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราจะมีประมาณสัก ช่วงเช้าๆนะครับ เราจะมีการแสดงความอาลัยแด่แด่ในหลวงของเรานะครับ แล้วก็ เราจะทำความสะอาดบริเวณตลาดห้วยบงนะครับ ในตลาดห้วยบงนะครับในตลาดห้วยบงทั้งหมดเราเราจะได้นำนักปั่นนักวิ่งนะครับช่วยกันรณรงค์ทำความสะอาดให้กับชุมชนของเรานะครับ สำคัญที่สุดเราจะ มีของดี ในส่วนของโอท็อปต่างๆของห้วยบงนะครับมาจำหน่ายในพื้นที่ที่เราจัดงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เอาข้าวสารรับซื้อจากชาวนาอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อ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 ให้ราคาข้าวของเรานั้นดีขึ้นช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องของข้าวด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับและอีกหลายๆอย่างมากมายที่เราจะได้ทำ กิจกรรม ตรงนี้นะครับ รวมทั้งต้องขอบคุณที่สุดเลยนะครับงานเราครั้งนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีผู้สนับสนุนโดยเฉพาะบริษัทเอกชนต่างๆที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่เขตตำบลห้วยบงของเรานั้นมากมายนะครับในส่วนของตำบลห้วยบงของเรานั้น ตอนนี้ก็ ผมคิดว่า หลายจังหวัดหลาย ประเทศนะครับเขารับรู้ว่าเรามีสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในตำบลเล็กๆนะครับที่ ที่มีเขาเรียกว่าเป็นพลังงานทดแทนพลังงานสะอาดเนี่ยมีประมาณตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบต้นนะครับเราผลิตกังหันลมเราผลิตไฟฟ้าเนี่ยได้ต้นหนึ่งประมาณ สองจุดห้า เมกะวัตต์นะครับ ร้อย ร้อยยี่สิบต้นนี่เราผลิตได้ประมาณสัก โอ้ คูณเข้าไปครับต้นหนึ่ง สองจุดห้า เมกะวัตต์เนี่ยเอา หนึ่งร้อยยี่สิบมันก็คงจะเป็น เกือบสองร้อยเมกะวัตต์นะครับนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ภาครัฐนั้น เสียต้นทุนในการซื้อของนำเข้าไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบต่างๆนั้น ได้มากมายเราลดต้นทุนได้มากมายนะครับอันนี้ ทางเรานั้นก็ต้องขอบคุณนะครับที่ทางบริษัทได้สนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นภายในตำบลห้วยบงของเราวันนี้ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่จะได้ เผยแพร่ภาพนี้ให้ ทุกคนได้ทราบได้รู้ว่าตำบลห้วยบงเราเกิดอะไรขึ้นภายในวันที่ที่ ในวันที่สิบห้า มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบที่จะถึงนี้เร็วๆนี้ขอบคุณครับ
ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการมอบงบประมาณในการสนับสนุนในการจัดงานฤดูหนาวของตำบลห้วยบงของเรานะครับ
ข้างหน้าโลโก้ลอยไป กดไลค์หน่อย เออดีจัง ขอบคุณมากที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด
โอเคครับนี่ก็มาเป็นผู้สนับสนุนเช่นเดียวกันนะครับ ครับขอบปีต่อไปคงมาร่วมกันอีกเนาะ พันธมิตรทั้งหลาย ครับ ตัวแทนจากลำดับต่อไปตัวแทนจาก เอส เอส เจริญยนต์ครับ อาหารไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทานอาหารด้วยกันก่อนนะครับเห็นบางท่านจะรีบกลับโอเคนะครับ ติดธุระไม่ได้มาครับ ครับภาคเช้าและภาคเที่ยงของเรานะครับขอขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างมาก
บอกกับ พวกเราว่างานครั้งนี้นะครับจะสำเร็จได้ด้วยพวกเราให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับและหวังว่าสิ่งที่จะทำให้ ผู้ที่มาร่วมปั่น กินลมชมของดีเมืองห้วยบงนั้นมีความสุขพวกเราในฐานะเป็นเจ้าภาพที่ดีเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้องให้ความสำคัญตรงนี้เพื่อที่จะให้ ปีหน้าฟ้าใหม่เรามีโอกาสที่จะได้ทำให้ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับสิ่งสำคัญที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือจะ เรื่องของความปลอดภัยเราต้องเป็นหลักนะครับในส่วนของที่พักในส่วนของรีสอร์ทต่างๆตอนนี้ได้หมดแล้วครับเราก็คงจะจัดสถานที่โดยเฉพาะโรงเรียนมัธยมของพวกคุณของเรานะครับเราพร้อมที่จะให้ท่านนั้นได้กางเต็นท์นะครับที่จะมาก่อนบางคนจะมาก่อนวันที่สี่ห้านะครับก็ก็คงจะบริการเขาให้อย่างดีนะครับก็ขอให้พี่น้องพวกเราโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านที่ขบวนจักรยานจะผ่านเนี่ยยังไงถ้าประชาสัมพันธ์บอกว่าวันที่ สิบห้าเนี่ยจะมีการปั่นจักรยานนะครับก็ก็คงจะ บอกกับในส่วนของไม่ว่าจะเป็นรถตุ๊กรถแต๊ะอะไรต่างๆนั้นเขาเห็นขบวนจักรยานก็ก็พยายามหลบนิดนึงเพื่อที่จะ ในเรื่องของความปลอดภัยเน้นมากครับอันนี้ในเรื่องของความปลอดภัยนั้นฝากท่านท่านท่านอาจารย์ด้วยนะครับต้องดูแลเป็นอย่างดีนะครับวันนี้ขอบคุณโดยเฉพาะท่านสื่อมวลชนที่ได้มาร่วมทำข่าวกับพวกเราหวังว่า เรานั้นคงจะ ทำอะไรเพื่อเพื่อชุมชนและให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับสำหรับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านครับที่ได้ความร่วมมือในวันนี้ขอบคุณครับ
ให้ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับผมผมในฐานะ เป็นกำนันตำบลห้วยบง นะครับรู้สึกดีใจนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสได้จัดงาน ปั่นเที่ยวชมของดี ของตำบลห้วยบงของเรานะครับซึ่งเราจะจัดกิจกรรมอย่างนี้ในวันที่ สิบห้า มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานนั้นเรามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งที่ที่ที่เราจะนำไปใช้เพื่อการกุศลทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ส่งเสริม ในเรื่องของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชน และ ช่วยเหลือผู้สูงอายุในเขตตำบลห้วยบงของเรานะครับส่วน ที่เราได้จัดปั่นขึ้นนั้นเรามีนักปั่นมาจาก หลายๆจังหวัดนะครับที่จะได้มาชมของดีเมืองห้วยบงของเรานั้นอย่างที่ผมได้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 พูด เสมอว่าตำบลห้วยบงของเรานั้นโชคดีนะครับที่มี พลังงานทดแทนที่เป็นพลังงานสะอาดนั่นก็คือกังหันลมนะครับตอนนี้ตำบลห้วยบงของเรานั้นมีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบต้นนะครับแล้วเรา ผลิต ไฟฟ้า ให้กับภาครัฐนั้น ต้นละประมาณ สองจุดสาม เมกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ ช่วยภาครัฐมาโดยตลอดนะครับเพื่อที่จะลดต้นทุนในเรื่องของการใช้ถ่านหินก็ดีอะไรก็ดีเราเราถือว่าเรามีโอกาสที่ ได้ให้นักลงทุนมาลงทุนที่ตำบลห้วยบงของเรานั้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ที่ดีนะครับหลายหลายประเทศยอมรับว่าการใช้พลังงานทดแทนโดยเฉพาะการใช้ลมเนี่ยเป็นพลังงานที่ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับไม่กระทบต่อชุมชนนะครับดังนั้นชุมชนของเรานั้นจึง จึงส่วนหนึ่งนะครับชุมชนของเรานั้นเกิดประโยชน์ก็คือเรามีเรามีรายได้เพิ่มขึ้นเรามี สิ่งที่พี่น้องประชาชนสำคัญก็คือจะเป็นเรื่องของการใช้ แรงงานนะครับเรามีโอกาสที่จะได้เข้าไปร่วมมีส่วนร่วมในการ สร้าง นะครับใช้แรงงานเราเรามีส่วนร่วมในการ อะไรล่ะอยู่ร่วมกันกับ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  พลังงานนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับไม่มีผลกระทบอะไรมากมายเลยนะครับสิ่งที่เราจะได้นั้นหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลในส่วนของ สังคมนะครับทางทางบริษัทที่ที่เข้ามาอยู่ในบริเวณตำบลห้วยบงของเรานั้นก็ก็มีส่วนร่วมที่ทำให้ ตำบลของเรานั้นเกิดมีประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลโรงเรียนก็ดีสาธารณสุขต่างๆก็ดีสิ่งแวดล้อมก็ดีนะครับเราได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะครับก็หวังว่าหลายหลายคนหลายท่านที่จะเข้ามาในลงทุนห้วยบงของเรานั้นเรายังยังเรายังมีพื้นที่เปิดโอกาสให้กับ ภาคเอกชนนะครับที่จะเข้ามาลงทุนได้อีกมากมายจริงๆแล้วเราใช้พื้นที่ประมาณสัก สองสามหมื่น ไร่นะครับที่ที่ใช้ใช้ตั้งกังหันลมเนี่ยครับตอนนี้เราก็คงจะได้มีการขยายเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก ไม่ไม่น่าจะอยู่ในพื้นที่เราประมาณสามร้อยต้นถือว่าเป็นเป็นเป็นกังหันลมขนาดใหญ่พูดง่ายๆว่าเป็นทุ่งกังหันลมก็ว่าได้ครับนะครับและก็ใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิกด้วยนะครับนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณนะครับ เอามีมีอะไรเอาสัมภาษณ์ครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับหลายจังหวัดนะครับถ้าถ้าท่านได้ได้ฟังข่าวหรืออะไรก็ดีติดตามในเรื่องของทาง เฟซบุ๊ก ก็ดีนะครับเราได้ นำเสนอกิจกรรมต่างๆให้กับ พี่น้องหวังว่าพวกพี่น้องทุกคนนั้นจะได้เข้ามาปั่นชมเที่ยว ชมของดีของตำบลห้วยบงของเรานะครับเน้นหนักโดยเฉพาะในเรื่องของ ทุ่งกังหันลมเราอยากจะให้ท่านมาชมท่านมาดูว่าความยิ่งใหญ่ อลังการในการลงทุนครั้งนี้ แล้วก็ อีกหลายๆอย่างที่ที่เรามีอยู่ในตำบลห้วยบงของเรานั้นจะทำให้พี่น้องนั้นได้ประทับใจนะครับแล้วก็อาจจะต้อง มา มาเยี่ยมแวะชมเราอีกนะครับบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะในส่วนของรีสอร์ทต่างๆนั้นเราก็พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับเรามีอะไรมากมายนะครับที่ตำบลห้วยบงของเรานี้ก็อยากเชิญชวนพี่น้อง หลายๆคนหลายๆท่านที่ยังไม่มีโอกาสได้มาเห็นกังหันลมของเรานะครับก็ก็ขอเชิญนะครับทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะพูดถึงงานวันงานหน่อยค่ะ
ครับก็ การจัดงานในครั้งนี้นะครับก็คือวันเริ่มงาน สิบสี่ ก็จะมีนิทรรศการ ต่างๆสินค้าโอท็อปแล้วก็จากหน่วยงานราชการที่จะมาแสดงบูธนะครับ ให้ได้รับการศึกษาเข้าใจถึงแหล่งพลังงานสะอาด เนื่องจากงานนี้นะครับเป็นงานฤดูหนาวชมทุ่งกังหัน ตำบลห้วยบงซึ่งเป็นทุ่งกังหันที่ใหญ่ที่สุด ก็จะมีการปั่นจักรยานกินลมชมของดีห้วยบงนะครับในวันที่ สิบห้า และงานนี้ก็จะมีการวิ่งมาราธอนเพื่อสุขภาพด้วยนะครับส่วนหนึ่ง เป้าหมายของการจัดงานในปีนี้นะครับก็คือ ตำบลห้วยบงของเราเนี่ยเป็นแหล่งทุ่งกังหันเป็นพลังงานทางเลือกที่สะอาด จากธรรมชาตินะครับที่ใหญ่ที่สุดของเอเชียก็อยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวน ให้ทุกท่านนะครับเข้ามาเที่ยวชมทุ่งกังหันเที่ยวงานฤดูหนาวที่ตำบลห้วยบงของเราในวันที่ สิบห้า นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็งานนี้ ก็มีการเตรียมความพร้อมจากทุกส่วนราชการหน่วยงานในพื้นที่ตำบลห้วยบงอย่างพร้อมเพรียง และอยากจะฝากถึงท่านที่จะมาร่วมปั่น กิจกรรมในในปีนี้นะครับก็ขอยืนยันว่าทางคณะกรรมการผู้จัดงาน นะครับทุกภาคส่วนได้จัดเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสถานีตำรวจภูธรตำบลหินดาดของเรานะครับให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยและที่สำคัญนะครับ เรามีความเชื่อมั่น ในศักยภาพของผู้นำในเขตพื้นที่ตำบลห้วยบงของเราครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านแม่บ้านอสม ให้ความกระตือรือร้นและให้ความสนับสนุน อย่างพร้อมเพรียงจริงๆครับสำหรับงานในปีนี้ครับ
ติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ครับการติดต่อขอความ ชัดเจนเกี่ยวกับด้านที่พักต่างๆทางคณะกรรมการผู้จัดงานได้ส่งทางไลน์ทาง เน็ตไปให้กับทางนักปั่นของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั้นเป็นอีกแนวทางหนึ่งซึ่งอีกทางหนึ่งก็คือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า สอง หนึ่ง หก แปด ก็ได้นะครับ เพราะว่าเรื่องที่พักทางคณะกรรมการจัดงานก็มีการประสานงานกับรีสอร์ทที่พักต่างๆเอาไว้พอสมควรแล้วก็ได้ส่งที่พักเบอร์โทรนะครับให้กับผู้ที่จะมาร่วมกิจกรรมกับทางตำบลห้วยบงของเราเรียบร้อย ไปแล้วนะครับและอีกส่วนหนึ่ง นะครับ พื้นที่ที่สำหรับกางเต็นท์สำหรับนอน ค้างคืนนะครับมี location ทิวทัศน์สวยๆก็มีอยู่หลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นไร่เลิศวนาก็ดี ที่สนาม โรงเรียนมัธยมหลวงพ่อคูณก็ดีนะครับสิ่งเหล่านี้ คณะ ทำงานของเราได้ประสานงานขอความร่วมมือไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้แล้วเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับทุกท่านที่มาในวันงานนะครับ
ค่ะแล้วการเอ่อการปั่นจักรยานเนี่ยแบ่งเป็นกี่ประเภทบ้างแล้วก็มีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างคะ
การปั่นนะครับก็จะมีแบบประเภทใจเกินร้อยนะครับระยะทางห้าสิบกิโลเมตรแล้วก็แบบ วี ไอ พี สิบกิโลเมตรครับ
ค่ะ ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายในการสมัครแบบ วี ไอ พี หนึ่งพัน บาทนะครับทั่วไปก็ห้าร้อยบาท ตามที่คณะทำงานได้ ให้ข้อมูลไปกับทางสื่อต่างๆไปแล้วในในส่วนนั้นนะครับแต่ที่สำคัญในการจัดครั้งนี้วัตถุประสงค์ของงานของคณะทำงาน จัดงานปีนี้นะครับมีวัตถุประสงค์ค่อนข้างจะชัดเจนเนื่องจากจะนำเงินไปพัฒนาให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลห้วยบงของเราส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปเป็นกองทุนในการจัดงาน ในปีต่อไปครับ
ค่ะช่วยเชิญชวนหน่อย
ครับ ในโอกาสนี้ก็อยากเชิญชวนพี่น้อง ชาวไทยทุกท่านนะครับมาร่วม งานปั่นฤดูหนาวทุ่งกังหันลมครั้งที่หนึ่งของตำบลห้วยบงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับอยากทุกท่านได้มาร่วมและที่สำคัญเราจะ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าด้วยนะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมในวันที่สิบสี่และสิบห้ามกราคมและเราอาจจะมีครั้งที่สองต่อไปครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ในฐานะเจ้าบ้านค่ะ
ครับในฐานะที่โรงเรียนมัธยมหลวงพ่อคูณปริสุทโธเนี่ยเป็นโรงเรียนของชุมชนโดยแท้จริง
ค่ะ
นะครับตั้งอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นสถานศึกษาหลัก ในการจัดการศึกษากิจกรรมทุกกิจกรรมในตำบล ห้วยบง
ค่ะ
ตำบลใกล้เคียงหรือของอำเภอด่านขุนทดก็แล้วแต่ ทางโรงเรียนให้การสนับสนุนและช่วยเหลือ มาโดยตลอดหลายปีแล้วนะครับโดยเฉพาะงานนี้ครับงานฤดูหนาวของห้วยบงเนี่ยเป็นงานที่ใหญ่มากปีนี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นงานที่ใหญ่มากแล้วก็ผู้ที่มาร่วมมาจาก ทุกสารทิศนะครับเราเป็นเจ้าภาพโรงเรียนเป็นเจ้าภาพร่วมกับชุมชนยินดีครับยินดีและสถานที่แห่งนี้ในวันงานนะครับวันที่สิบสี่กับสิบห้าเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีผู้คนมามากมาย
ค่ะ
โรงเรียน พร้อมสถานที่ให้การต้อนรับ
อืมเตรียมความพร้อม
ที่พักครับทุกสิ่งอย่างเตรียมพร้อมแล้วก็เพื่อให้
อืม
เขามีความประทับใจ
ค่ะ
ผู้ที่มาร่วมงานมีความประทับใจ และปีหน้าก็จะได้จัดอีกให้ยิ่งใหญ่นะครับให้เพื่อ
อืม ค่ะ
ผลประโยชน์ของ
ชาวห้วยบง
ชาวห้วยบงนะครับยินดีครับยินดีครับผม
ค่ะ ถือเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ครับผมยินดีมากครับ
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Oh, I'll tell you all about it when I see you.